Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์รุกอีเลสนะครับ ดูเขา ใส่เสื้อแดงมาวันนี้ลานมันไม่โจ้โอ้โห
แสดง
วันนี้เราอยู่ที่กระท่อมนาของ เสียป๊อปนะครับ ดูเราไปทำท่อมานะวันนี้ ของ MU49 นะครับ ได้โหลดหลังคาหลังลงมานะครับ แล้วก็ทำชุดโคมบน ใส่ตุ๊กตามิชลินหน้าหลัง นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาปิดให้ดูนะครับ ความสวย
หน่วย
นี่ เดี๋ยวเราจะปิดหลังคาลงก่อนนะ ว่าจะหล่อขนาดไหน
บัด
นี่นะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราปิดหน้ากากหน้ามาดูความหล่อ
เนี่ย
เจ้าของรถเขาบอกว่า เสียเงินไม่ว่าครับ เสียหน้าไม่ได้
จะเอ๋อยู่พัดลม
ดูครับตุ๊กตามิชลิน20 กว่าตัวครับ ใส่เต็ม
โน้ชักอะไรกันตัวละเนี่ย
อันนี้
อันนี้
ท่อจะเป็นใช้ ท่อ 3 นิ้วนะครับ ปลายเทๆของช่างน้อย แล้วก็งานค้ำของพี่ทนบ้านใหม่สามัคคีนะครับ อันนี้ งานค้ำใครสนใจก็ติดต่อได้ทั้ง งานค้ำงานท่อ นี่ค้ำหลังคาก็ได้นะครับ แต่อันนี้งานท่อของ ปลายเทๆก็ของเท่าแก่น้อยนะครับ บ้านเขวใครสนใจก็ สอบถามไปเลยครับ นี่ครับคร่าวๆอันนี้มาชมด้านหลัง
คือก็ติงจะเป็ด
อันนี้จะเป็นตุ๊กตา ด้านหลังจะเป็นตุ๊กตา 11 นิ้วนะครับ ด้านหลังใช้ตุ๊กตา 11 นิ้ว ส่วนด้านบนสุดจะเป็นตุ๊กตา 15 หรือ 16 วะเน้น 16 นิ้วครับ แล้วก็โคมไฟปาตาเน่ 7 ดวง โคมสปอตไลท์ 5 ดวงนะครับ คองอ เลดไทเท ไดไทเทนะครับ แล้วก็ใส่กรองหลอกนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้งานจริง รอใส่เทอร์โบอยู่ครับเจ้าของเขาบอก รอดูมีงบประมาณก่อนว่าจะลงเทอร์โบ
สปอนเซอร์นะบอกอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องหาสปอนเซอร์ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ
มันไม่สนใจแล้วผมว่า
โอราจันครัสเราจีเลิงเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนะครับให้อมปอน ไม่ได้พานะครับท่อนี่ นิ่มๆครับ เพราะ เสียงนิ่มมากเลย ข้างหน้าไม่รู้ขับดึกๆดีไม่รู้จะมองเห็นทางไหมครับเนี่ยไฟ ก็ไม่ค่อยสว่างด้วย โอ้ดีนะเนี่ย รุ่น MU เขาไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลย สตาร์ทได้เลยครับแต่ก็ ถ้าใส่เกียร์ไว้ก็กระโดดแน่นอน <laughs> ถ้าเขาไม่มีระบบ safety แต่น่าจะมีเลย เดี๋ยวเรามาดูของน้องเพชรนะครับทำสี เก็บงานเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ก็ไปทำท่อ เปลี่ยนสูตรใหม่นะครับจากช่างน้อยนะครับทำเป็นไทเททั้งลำหักสองข้อ จัดการเองเลยครับเมื่อกี้ช่างบอกว่าอยากได้ทรงไหน จับตัดวัดเอาเลยนี่ครับได้ทรงนี้มา ไม่รู้พวกผมบอกว่าหักสองข้อ นี่ก็ถังหน้าจะเป็นสีเขียวนะครับ เครื่อง RT90 พัดลมก็ใช้เป็นสีเขียวเอาแบบคลีนๆหน่อย แต่เจ้าของเขาเลือกใช้สีอันนี้จะเปลกหน่อย สีฝาข้าง ก็บอกเอาสีเปลกๆเอาเป็นสีเทาแลมโบครับนี่ครับเทาแลมโบโอ้โห รองก็ของช่างน้อยนะครับอันนี้ ยัดสปริงเทพมงคลครับเบลสปริงซิ่งครับ นี่ครับ น้ำมันเต็มถังตลอดเลยคันนี้นี่ มากับยางเรเดียนเป็ด25บริสโตนนะครับ กระทะปืนใหญ่สีส้มสีเดิมๆเลย คันนี้ นี่เอ้ยเขาบอกให้รีวิวรถสีดำกีตาร์นะมอมเกียรติ ถ้าตัวเลยนี่มีเบาะนั่งลูกนี่รีวิวแค่นี้เลย รับรองบอกว่ามงบอกว่ามีลูกแล้ว รับรองว่าไม่มีรับรองว่ามีเมียแล้ว <laughs> นี่ครับ ติดไฟท้าย LED หลอด 24 โวลต์นะครับอันนี้เหมือนรถเอ็ดมินเลย ผมเป็นคนติดตั้งให้ ใช้เป็นแม็กเวลครับ ดูยังจำได้ไหมครับคันเร่งนี่โอ้โห สภาพตอนนี้เอาอะไรไม่ได้เลยครับเจ้าของรถ โอ้โห แบบทิ้งรถแล้วครับใช้แบบทิ้งขว้างแล้วตอนนี้เจ้าของรถเขา เสียดาย หมดค่าทางไปเยอะมากเลยก็บอกจะโยนทางนี้ทิ้งแล้วใครสนใจก็ซื้อนะครับนี่ก็บอกว่าขาย 1,500 2,000 นี่แหละ
1,500มาตั้มไปเลย
1,500 มายกไปเลยครับทั้งขาจับครบเอาไปใส่ได้เลยเจ้าของเขาบอก
อะไร
สำหรับรถผมนะครับนี่ เปลี่ยนช่วงหน้าใหม่ ใส่เป็นชื่อตัวเองเลยครับ สั่งจากช่างรัฐนะครับป้ายนี้แล้วก็ขาจับ ของช่างทน
เด็กยอมฟังนี่
เชื่อมให้
มาว่าบ่เหมือน
ป้ายเพนนาเอ็กนี่ก็ ของเบสอีกแล้วครับ ใครสนใจพร้อม น็อตลีดนะครับนี่ 1,200 หรือพันเท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ได้แล้ว สำหรับท่อกรองก็งานของ เท่าเก๋น้อยครับตัวนี้ผมซื้อของมาแล้วให้เขาเชื่อมให้นะครับนี่ ใส่เป็นท่อ3 นิ้วเลยใหญ่ๆดี ผมชอบใหญ่ๆครับ แล้วก็ปลายนี้ ท่อนี้จะเป็นท่อของ ช่างรัดนะครับช่างรัดท่อซิ่งนะครับนี่ ตามเบอร์เลยครับนี่ ใครสนใจ อ๋อ รีวิวรถเองผมก็ได้รีวิว นี่ครับ ก็ดูดีเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้ ดูครับเขาทำอะไรกันอีกแล้วไม่รู้ ดูหม่อมรุกเอาอีกแล้วดูครับโอ้ยสายร้อนของเราโอ้เสียงมาเลย <laughs> โอ้ มันจริงๆ เอาตามนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจอะไรอะไรตรงไหน นี่ครับงานท่อนี่ ตรงนี้งานท่อครับ อันนี้งานอะไรเนี่ยพอนะครับนี่ เขาบอกเจ้าของกระท่อม เป็น FC ตัวยงเลยครับแต่ว่า เว็บนี้โดนแบนแล้วน่าเสียดายจริงๆอันนี้
คุณหมอรู้ได้ไงเนี่ย
ช่างนบครับใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลยครับอันนี้ก็เป็นท่อช่างหนุ่ม อันนี้ช่อง YouTube ชาวดินนะครับเขารับต่อรถดำนะครับอยู่สุรินทร์ อันนี้ก็ช่างเก่งนะครับท่อสูตรช่างเก่ง อันนี้ก็ท่อสูตรช่างรัฐนะครับ ลาดบัวหลวงนะครับอันนี้ช่างน้อยงานแถวบ้านเรานี่เองใกล้ๆถ้าใครสนใจนะครับ นี่ผู้สนับสนุนป้ายใหญ่เลยครับ สายพานจระเข้รูปโลก เดี๋ยวถ้าใครมีใครใช้สายพานจระเข้นะครับมารับสติกเกอร์กับผมได้นะครับ นี่นะครับทำไว้เจเลยเขาบอกให้ทำเอาไว้ให้ พวกผมก็ใช้สายพานจระเข้นะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูว่าเบอร์อะไร อันนี้สายพานจระเข้นะครับ ผมก็เลือกใช้เป็นเบอร์ 76 ครับตัวนี้ ที่บางคนสอบถามเข้ามาว่าผมใช้สายพานเบอร์อะไรนะครับ ผมเองก็ไม่สามารถตอบได้นะครับบางคนขยับเครื่องไปหน้าบางคนก็ขยับเครื่องมาข้างหลังมันอยู่ที่การขยับเครื่องด้วยแล้วก็การใช้มูเล่หน้าด้วยนะครับ ผมเลยบอกไม่ถูกว่าต้องใช้เบอร์อะไรมันต้องดูความ ถูกต้องของเครื่องยนต์ของเรา ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีเนาะ ของผมก็ยัดสปริงของช่างนบนี่แหละครับ ของคันนี้ 95 เหลือแต่ จัดปั๊ม NLR ว่าจะลองใส่ดูกลัวพัง เอาแค่นี้พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวคันนี้ก็จะลงเทอร์โบ F55 ครับเจ้าของรถเขาบอก <laughs> ดูเจ้าของรถ <laughs> งานอินเตอร์ต้องมาแล้วช่างบิ๊ก
อย่าไปจึง
ขอเอามาลองหน่อยได้ไหมครับเทอร์โบกับ
งานนี่เฮ้ย
รถแต่งไว้รอแล้วรอแต่ของจากช่างบิ๊กเขาบอก
มา
นะครับ ท่อยังใช้ท่อเดิมอยู่นะครับ โอเมกนะครับผมก็อยากลองเมกฟาสมากเลยถ้าเขาให้เอามาลองนะนี่ อยากทดสอบดูนะครับ
คนจะทนสัก3 ตันเนี่ย
ขอเบรกสัก4 ตันดู ว่าจะเตกหรือไม่เตกครับมอมรุกบอก เมกในแข็งๆนี่อยากลองมากเลย
บากที่แบบว่า
ทั้งฟาสหรือว่าเอ็นไฟก็อยากลองดูมากเลยครับเบรกสัก 4-5 ตันดูว่ามันจะเตกไหม
บากเทียได้เนี่ย
ตี
ไปบากเทียเต้า
จังใด
ต
บากหรือไม่
ี
เต้อยู่รึดมันได้
บาก
ก็นุ่นกลางเอาไปเตี้ยนะ
เต้ไปบากเนี่ยไปรึดมันแน่นี่ต้องบากนี่เทียเออก็ปรุง
ดูหมอมรุกไม่พอใจแล้ว
วิเนนเฮ้ย
เฮ้ยมันเน้นเกเคลียร์เฮ้ย
โอ้ เน่น
ทำแน่นเฮ้ย
ได้เลยสิ
ดูผมมันจะพันกันได้นี่อย่าอยู่ใกล้กัน
อุ้ย
ผมมันจะพันกัน
เจ๋งเจ๋งเนี่ย ดูเรื่องเลย
นี่ได้
เย้ยเตาเลยเมื่อกี้
โอ้เป็นแน่จริงแน่นะ
เดี๋ยววันนี้
มันเนี่ยกี่รถบนเตรียวเทียบนเตรียวหอย
เรามาดู โอ้ช่างใหญ่เขา ยังไม่สามัคคีกันเลย ใส่แค่ท่อยังทะเลาะกันอีก
มือกี่
บ้าง
เรื่องอะไรมือกี่บ้างไม่ได้มืออันนี้เส้นอ่ะตุ้ย
ไม่ต้องบ้างที่เลย
โอ้ย
เดี๋ยวเรา วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ฝากรถหล่อไว้ด้วยเดี๋ยวเจอรถเอ็ดมินอีกจะมารีวิวอีกรอบนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับกำลังจะ
ถ่ายคู่กันเลย
งวดชอบเดิมเจ๊ก
ถ่ายเดี๋ยวเอามาถ่ายคู่กัน โคมกำลังจะเสร็จของเอ็ดมิน
งวดชอบเดิมเจ๊กหน่อย
วันนี้ขอขอบคุณครับ
อยู่เต้อยู่เต้
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มอมลูกให้ไปจบที่โดมเจกอีกแล้วพอเดิมเจกเนี่ยเต้าตอนเย่เดิมเจกเด้อ
โอ้ย งูนัวจบ
ฝากกดติดตามเพจพวกนางโง่ด้วยนะครับขอบคุณครับ